สวัสดีนะคะ FC นุกปายทุกท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เมื่อคืนนะคะโตเกียวมิวสิก EP 17 นะคะ ซึ่งมีน้องนุกน้องปายนะคะ เป็นแขกรับเชิญนะคะ อยากบอกเลยว่าขำปอดโยกนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่แม่เพชรนะคะเป็น FC ของโตเกียวมิวสิกด้วย แล้วก็หลักๆแล้วคือ FC นุกปาย แต่ว่า FC ของโตเกียวมิวสิกนี่ก็จะเสริมๆมาค่อยๆดูไปนะคะ อยากบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านคุณเนทกาแฟ และก็น้องนุกน้องปายคือน่ารักมากนะคะ เป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่เป็นแบบว่าธรรมชาติมากๆ คือเข้าขากันดีมาก รับมุกกันแบบโบ๊ะบะมากนะคะแล้วก็มีตอนที่น้องนุกน้องปายน้องปายหิวข้าวหรือเปล่า น้องนุกก็ทำกับข้าวให้น้องปายทานนะ โดยการเอาปากนะคะ ฉีกถุง แล้วก็เทใส่กล่องให้น้องปายนะคะ แล้วการเอามือนะคะ ไปปั้นปั้นปั้นข้าวสวย แล้วก็ป้อนน้องปายด้วยนะคะ คือเพื่อนกันตรงไหนก่อน เพื่อนกันตรงไหนก่อนนี่ป้อนกันนะคะ ป้อนเสร็จข้าวติดมือ เอา <laughs> เนี่ยเอามาเล็มๆกินเลย คือป้อนเข้าปากน้องปายเสร็จมือก็เนี่ยเอามาละนี่กิน แล้วน้องปายปายก็คือกินนะคะ จนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แซวนะคะ ทุกคน แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่มาลัยนะคะ เป็นช่วงที่มอบมาลัย ซึ่งก่อนหน้านั้นคือน้องปายปายโอริโอเนี่ยคือนุกปายคือมาลัยเงินแบบมาลัยเงินสดเยอะมาก เยอะมากอลังการงานสร้างมาก หลังจากเสร็จแล้วเขาก็มีการมอบมาลัยกันเนาะซึ่งช่วงนั้นอะของน้องปายไม่มีมีแต่ของน้องนุก แล้วน้องปายก็บอกว่าเออทำไมน้องปายไม่ได้อะไรเงี้ยไปก้มไหว้ๆแล้วก้ม แล้วน้องปายก็บอกเล่นมุกอะนะทุกคนว่าทำไมน้องปายไม่ได้รู้ไหมน้องนุกทำไง support น้องปายปายดีมากๆเลย เอามาลัยคล้องคอน้องปายเลย แล้วก็พาเดินเข้าหลังเวทีเลย <laughs> ก็คือเหมือน support ความรู้สึกกันน่ะ ก็คือเออน้องปายอยากได้มาลัยไม่มีใช่ไหมคล้องด้วยกันเลยนะคะคล้องมาลัยด้วยกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบเออน่ารักมากๆ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเออเน็ตกาแฟเขาเป็นFC ของปายปายโอริโอนะคะ แล้วก็คือปลื้มปายปายโอริโอมากเขาอยากจะมีความในใจที่จะบอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วทีนี้บอสบิ๊กก็เลยเกริ่นบอกว่าอ้าวเนสกาแฟเห็นบอกว่าเป็นFC ของปายปายโอริโอบอกว่ามีความในใจจะบอกมีอะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นน้องนุกก็อยู่ด้วย แล้วน้องเนทก็ประมาณว่า พูดไม่ได้ คืนนี้พูดไม่ได้เพราะว่าผัวมาด้วยอย่างเงี้ยน้องเนทพูดแบบนี้นะ แล้วทีนี้น้องนุกก็เลยขึ้นมาบอกว่าไผผัวเขานะคือควรแยกแยะงานก็คืองานอะไรอย่างเงี้ยไผผัวเขาหูแน่ว่าอันนี้คืองานอะไรเงี้ยแล้วผู้ใหญ่บ้านก็แซวขึ้นมาว่าบอกใครนะบอกใคร <laughs> นะซึ่งมันโป๊แตกมากๆเราคิดว่า ผู้กุมความลับนี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็คือรู้อะไรลึกนั่นแหละเพราะว่าตอนที่ไปรับรางวัล นายเอนเตอร์เทนเนี่ย น้องเชียร์ก็บอกแล้วว่าที่เห็นนี่คือคู่จริงไม่มีคู่จิ้นหรอกก็คือคู่จริงกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นนุกปายก็อาจจะ คือนุกปายก็ต้องเป็นคู่จริงแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาก็คือรู้อ่ะที่เนทพูดมาเรามองว่าเนทไม่ใช่บอกว่าตัวเองอ่ะผัวมาดอกแต่ว่าคือจะพูดความในใจกับปายปายเนี่ยก็คืออาจจะหมายถึงว่า ผัวของคนเนี้ยมาอะไรเงี้ยพูดไม่ได้ซึ่งน้องมุกก็เล่นน้องนุกก็เล่นมุกไปอีกว่าใครผัวเนทกาแฟประมาณนั้นไผผัวเขาหูแน่งานคืองานรู้จักแยกแยะแน่ประมาณเนี้ยซึ่งพอดีผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าบอกใครบอกนุกบอกใครนุกนี่ยิ้มแย่ๆแล้วก็มองหน้าปายปายโอริโอเลยนะคะทุกคนอันนี้คือเป็นช่วงโบ๊ะบะเล่นมุกกันโมเมนต์น่ารักนะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ เนสกาแฟกับผู้ใหญ่บ้านพูดถึงปายปายโอริโอแล้วอยู่ๆปายปายโอริโอก็ออกมานะคะออกมาแล้วก็จูงมือเนสกาแฟเข้าหลังเวทีซึ่งตอนนั้นคือแบบว่า น้องเนทอ่ะพูดถึงปายปายโอริโออยู่มั้งแล้วอยู่ๆปายปายก็แบบเหมือนกับว่าเดินมาจูงมือแล้วก็เข้าไปหลังเวทีซึ่งตอนนั้นคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็งงนุกธนดลกำลังจะเดินออกมาก็งงแล้วก็คือหน้าเสียเลยนะคะทุกคนคือหน้าเสียเลยนะคะนี่ไม่ต้องไปบอกใครนะคะว่าให้แยกแยะงานคืองานคือบอกตัวเองเลย ให้นุกธนดลบอกตัวเองเลยคือใดๆแล้วคือเมื่อคืนคือสนุกมากแล้วคือทุกคนเล่นเข้าขากันมากนะคะแล้วยังยิ่งนุกปายนี่คือน่ารักมากๆเลยนะคะคนดูหมื่นกว่านะคะทุกคนคนดูหมื่นกว่าแล้วก็ฮอนี่เต็มไปถึงชั้น2นะคะก็ดีใจกับโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะซึ่งมันเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยแล้วบอกเลยว่านุกปายไปไหนมีแต่รอยยิ้มนุกปายไปไหนมีแต่ความสุขนะคะ บอกเลยว่าหลังวันเกิดมานี้นุกปายคือชัดเจนมาก ชัดเจนทุกเรื่องชัดเจนในทุกๆอย่างนะคะ นั่นแหละนะคะ ไลน์เข้ามานะคะทุกคน เอาขอบอกเลยว่าไปไล่ดูเลยนะคะใน TikTok เดี๋ยวแม่เพชรก็ จะทำคลิป ให้ดูถึงความน่ารักของน้องนุ๊กน้องปายอยากบอกว่า เมื่อคืนคือเป็นมิตรภาพที่สวยงามและเป็นการประสบความสำเร็จมากๆที่FC ของโตเกียวมิวสิกแล้วก็ FC ของ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ FC ของกำนันเนตมารวมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพชรด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ